สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 20 ข้อ 17 ถึงข้อ 19 โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ขณะพระเยซูกำลังเสด็จขึ้นไปยังเยรูซาเล็มพระองค์ทรงพาสาวก12 คนไปกันตามลำพังและตรัสกับเขาทั้งหลายตามทางว่าฟังนะพวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มและบุตรมนุษย์จะถูกมอบไว้กับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์และพวกเขาจะลงโทษท่านถึงตายทั้งจะมอบตัวท่านไว้กับพวกต่างชาติเพื่อให้เยาะเย้ยเฆี่ยนตีและตรึงไว้ที่กางเขนแล้ววันที่3จะเป็นขึ้นมาใหม่พี่น้องครับนี่คือการแบกกางเขนของพระเยซูไปตามทางของพระองค์เพราะฉะนั้นหัวข้อในเช้าวันนี้ที่ผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องก็คือทางของพระเยซูครับทางของพระเยซูนั้นเราเรียกว่าทางแห่งไม้กางเขนหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Calvary Road ทางแห่งไม้กางเขนนั้นก็เป็นมันคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าคำว่ามันคานั้นแปลว่าทางพี่น้องครับเมื่อพระเยซูเรียกเราให้แบกกางเขนตามพระองค์ไปนั่นหมายความว่าพระองค์ก็จะพาเราไปถึงโกลโกธาไปถึงสถานที่ที่พระเยซูจะถูกตรึงมีความหมายครับและมีความหมายลึกซึ้งด้วยว่าชีวิตของเราที่ติดตามพระเยซูซึ่งเราก็แบกกางเขนของตนของเราแต่ละคนครับติดตามพระเยซูไปเมื่อติดตามพระเยซูไปแล้วจุดสิ้นสุดอยู่ที่ไหนครับจุดสิ้นสุดนั้นก็คือโกลโกธานั่นเองดังนั้นพี่น้องลองจินตนาการภาพนะครับว่าที่โกลโกธานั้นเดิมทีมีไม้กางเขนอยู่3อันครับ มีไม้กางเขนอยู่3ไม้กางเขนไม้กางเขนแรกก็คือพระเยซูคริสต์ไม้กางเขนที่2และ3ก็คือโจรที่อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาถ้าเราขยายโกลโกธาให้ออกไปกว้างขวางขึ้นเราจะเห็นว่ามีวันหนึ่งครับเราก็จะถูกตรึงและตายบนไม้กางเขนเหมือนกับที่พระเยซูได้ถูกตรึงและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และผู้ที่ชักชวนเราก็คือท่านอัครทูตเปาโลครับท่านบอกว่าข้าพเจ้าได้ถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอีกต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากทรงมีชีวิตอยู่ในตัวข้าพเจ้าพี่น้องครับพี่น้องจะเห็นภาพ3ภาพที่ทับซ้อนกันตลอดเวลาภาพแรกก็คือการติดตามพระเยซูแบกกางเขนแล้วเดินตามพระเยซูภาพที่2ก็คือการถูกตรึงพร้อมกับพระเยซูภาพที่3ก็คือการที่เราตายกับพระเยซูวันนี้ผมจะขอพูดทั้ง3ภาพที่ทับซ้อนกันอยู่แต่ยังไม่พูดถึงภาพที่4ภาพที่5ก็คือการเป็นขึ้นมีความตายร่วมกันกับพระเยซูและภาพที่5ก็คือการที่เราจะรับพระสิริที่ประทานจากพระเยซูพี่น้องครับ3ภาพแรกครับก็คือภาพการเดินตามพระเยซูแบกกางเขนแบกกางเขนของตนแล้วเดินตามพระเยซูภาพที่2คือการถูกตรึงร่วมกันกับพระเยซูและภาพที่3ก็คือการตายกับพระเยซูผมขอใช้คำคำหนึ่งสั้นๆครับที่จะเปรียบเทียบการร่วมเดินทางกับพระเยซู นั่นคือการติดตามพระเยซูครับพี่น้องครับในฐานะที่เราเป็น christian ก็คือคนที่ติดตามพระเยซูคนที่เป็นสาวกของพระเยซูพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปนะครับได้แสดงให้เห็นว่าพระเยซูกำลังบอกกับพวกสาวกว่าเส้นทางของพระเยซูก็คือเยรูซาเล็มและเมื่อพระเยซูไปถึงเยรูซาเล็มแล้วพระเยซูจะถูกธรรมาจารย์ฟาริสีจับและตรึงพระเยซูบนไม้กางเขนเราเรียกว่าเส้นทางแห่งกางเขนของพระเยซูเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าพระเยซูเชิญชวนเราให้เราแบกกางเขนตามพระองค์ไปพระเยซูกำลังเชิญชวนเราให้เราเดินเส้นทางแห่งกางเขนครับ พระเยซูกำลังเรียกร้องให้เราเดินอยู่ในมรรคาของพระองค์พระเยซูเรียกร้องให้เราอยู่ในพระกระแสของพระองค์จอห์นบันยันผู้ซึ่งเป็นผู้ประพันธ์ Pilgrim Progress ได้ให้ภาพของนักแสวงบุญหรือภาพของนักเดินทางที่เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางนั่นคือชีวิตนิรันดร์พี่น้องครับ Life is a journey ก็คือชีวิตนั้นคือการเดินทางและพวกเราทุกคนที่อยู่ในโลกนั้นทุกคนก็ต้องเดินทางไปถึงโกลโกธาต้องเดินทางไปถึงเยรูซาเล็มซึ่งเป็นเป้าหมายของพระเยซูดังนั้นเองพี่น้องครับ mainstream หรือกระแสหลักนะครับซึ่งพระเยซูได้เรียกร้องเราให้อยู่ในกระแสหลักของพระเจ้าของพระองค์ซึ่งเชื่อมโยงกับพระวจนะพระเจ้าอีกตอนหนึ่งครับคือพระวจนะพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับระหว่างต้นองุ่นกับแขนงพอผมพูดว่าต้นองุ่นกับแขนงพี่น้องก็คงจะทราบว่าอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่15นะครับพี่น้องครับในพระธรรมยอห์นบทที่15ทำให้เรารู้ว่าเราจะเข้าร่วมเส้นทางแห่งกางเขนหรือมรรคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือการแบกกางเขนและมีจุดหมายปลายทางคือโกลโกธาได้อย่างไรมีอยู่4ประการครับที่เราจะเข้าสู่กระแสหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าประการแรกครับอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่4และข้อที่5เราพบว่าพระเจ้าพระเยซูของเราตรัสสองครั้งว่าแขนงที่ไม่อยู่ในเราก็ไม่สามารถออกผลได้เพราะฉะนั้นก็ตรงข้ามกันครับแขนงที่ติดสนิทอยู่กับต้นหรืออยู่กับเถาก็สามารถเกิดผลได้นี่คือกระแสร่วมกันในสายพลังสายพลังนี้ก็คือมรรคาขององค์เจ้าหรือเรียกว่า mainstream หรือกระแสหลักนั่นเองดังนั้นประการแรกคือการเข้าสนิทครับเข้าสนิทหมายความว่าอย่างไรเข้าสนิทก็หมายความว่าเป็นการร่วมกันภาษาอังกฤษใช้คำว่า convergence convergence คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองร่วมกันอยู่ในกระแสคือการหันเข้ามาหากระแสครับเราต้อง converge ตัวเองเข้ามาการเบนตัวเองการลู่ตัวเองเข้ามาบรรจบกันกับกระแสหลักการเบนเข้าหากระแสหลักพี่น้องครับชีวิตของเรานั้นหลายหลายครั้งทีเดียวเราออกจากพระกระแสหลักขององค์พระเยซูคริสต์เราต้องการการเชื่อฟังและกลับใจใหม่ครับนั่นคือการเข้าสนิทกับองค์พระเยซูคริสต์เข้าร่วมกระแสพลังเดียวกันเข้าร่วมในเส้นทางแห่งไม้กางเขนเดียวกันประการที่2ครับก็คือการเข้าร่วมกระแส ในพระวจนะของพระเจ้าซึ่งพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่7นั้นบอกว่าถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นพี่น้องครับคำว่าฝังนั้นคือการที่พระวจนะของพระเจ้านั้นได้แทรกซึมเข้าไปได้แทรกซึมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานั่นคือกระแสร่วมในพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราเข้าสนิทอยู่ในพระเยซูคริสต์ถ้อยคำของพระองค์ก็คือพระวจนะของพระองค์ก็แทรกซึมเข้ามารวมเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูติดตามพระเยซูด้วยพระวจนะของพระเจ้าการติดตามด้วยพระวจนะของพระเจ้ากลายเป็นความหวังในจิตวิญญาณของเราครับและความหวังใจนี้ได้กลายเป็นคำอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานทูลขอพระเจ้าขอพระเจ้าประทานความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าให้กับเราพี่น้องครับเมื่อเราอธิษฐานพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ประทานถ้อยคำแห่งความเข้าใจถ้อยคำแห่งความรู้เข้ามาในพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราอ่านดังนั้นเองเมื่อถ้อยคำนั้นได้เข้าไปในใจและกลายเป็นชีวิตในที่สุดหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนไปเป็นวงจรไม่มีที่สิ้นสุดครับเพราะฉะนั้นชีวิตของเราต้องมีพระวจนะพระเจ้าซึมซับซึมซาบซึมลึกอยู่ในชีวิตของเราครับประการที่3ก็คือเราจะต้องอยู่ในกระแสร่วมแห่งความรักของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมข้อที่9ถึงข้อที่15พอจะสรุปความได้อย่างนี้นะครับว่าจงยึดมั่นในความรักของเราพระเยซูตรัสอย่างนั้นครับจงยึดมั่นในความรักของเราถ้าท่านหลายประพฤติตามบัญญัติของเราท่านก็ยึดมั่นอยู่ในความรักของเราและเราเรียกท่านว่ามิตรสหายพี่น้องครับผมได้พูดถึงเรื่องของมิตรสหายเรามีสหายเลิศประเสริฐคือพระเยซูคริสต์คำว่าสหายเลิศประเสริฐนั้นก็คือเป็นผู้ที่ดีที่สุดแล้วครับเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นการยึดมั่นการเข้าร่วมกระแสในความรักของพระเจ้าก็คือการทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าเมื่อเรามีพระวจนะนะครับเราเชื่อฟังสำแดงออกโดยการเดินตามประพฤติตามปฏิบัตินั่นคือเราอยู่ในความรักขององค์พระเยซูคริสต์เรากลายเป็นมิตรสหายเพราะฉะนั้นเราเห็นสมการที่นี่นะครับก็คือการติดสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าชื่นชมในความรักของพระองค์ตอบสนองต่อความรักของพระองค์แล้วกลายเป็นมิตรสหายนั่นคือกระบวนการเป็นเหมือนสมการครับ A ไป B B ไป C C ไป D เป็นกระบวนการครับพอเข้าสู่กระแสนี้นะครับก็กลายเป็นกระบวนการเป็นวงจรหมุนเวียนไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันประการสุดท้ายครับเราจะเข้าสู่กระแสร่วมในความปิติยินดีในความชื่นชมยินดีในบทที่15ข้อที่11นะครับของพระธรรมยอห์นพระเยซูพระองค์ทรงตรัสว่านี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านทั้งหลายแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราดำรงอยู่ในตัวท่านและให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยมพี่น้องครับโปรดฟังอีกครั้งครับนี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านทั้งหลายแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราดำรงอยู่ในท่านและให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยมจะเห็นสมการหรือกระบวนการของการติดสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าครับการที่เราติดสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าการที่เราเดินอยู่ในกระแส ใน mainstream ของพระเยซูคริสต์เราเดินอยู่บนทางแห่งไม้กางเขนนั้นเราจะมีความชื่นชมยินดีเพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะได้รับความชื่นชมยินดีของพระเยซูมาเป็นของเราการที่เราติดสนิทกับองค์พระเยซูคริสต์ความปิติยินดีของเราจะเต็มเปี่ยมที่สำคัญก็คือว่าความปิติยินดีของพระเยซูครับไม่ใช่เป็นความปิติยินดีที่เราสร้างขึ้นมาเองหรือเรามโนขึ้นมาเองแต่เป็นความปิติยินดีของพระเยซูไหลเข้ามาดำรงอยู่ในเราและเต็มเปี่ยมพี่น้องครับพระเยซูเคยตรัสว่าสันติสุขของพระองค์ที่ให้กับเรานั้นไม่เหมือนกับโลกให้ดังนั้นเองพี่น้องครับความชื่นชมยินดีสันติสุขของพระเยซูจะเกิดขึ้นในเราครับเป็นสันติสุขของพระเยซูจริงๆเป็นสันติสุขแท้ครับเป็นสันติสุขที่ไม่มีใครจะขโมยเราไปได้พี่น้องครับขอให้สันติสุขนี้ที่เกิดจากการที่เรามั่นใจว่าเราเดินอยู่ในกระแส mainstream ขององค์พระเยซูคริสต์ก็คือทางแห่งไม้กางเขนสิ้นสุดที่โกลโกธาเยรูซาเล็มพี่น้องครับขอให้ภาพนี้จะเป็นภาพที่เราจะเดินไปพร้อมๆกันและเรามั่นใจว่าเราอยู่ใน mainstream เราอยู่ในกระแสที่รวมพลังล้อมรวมกันกับพระองค์แล้วสันติสุขของพระองค์ก็จะกลายเป็นสันติสุขของเราครับเส้นทางของพระองค์ก็จะกลายเป็นเส้นทางของเราเราจะมีชีวิตเหมือนพระเยซูคริสต์ในที่สุดเราก็จะครอบครองร่วมกันกับพระเยซูขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านโดยความหวังนี้เราจึงมีชีวิตอยู่ต่อไปเราจึงลุกขึ้นต่อสู้เราจึงลุกขึ้นทำงานรับใช้พระเจ้าเป็นทาสรับใช้เป็นทาสสมัครของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราตลอดไปอาเมน